ทีนี้นะคะเราเดินทางมาชลประทานที่เก้านะคะ ก็ในคันแดมนะคะของ อ่าตำบลบางพระนะคะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ เรามาดูคลองน้ำนี่นะคะโอ้ปลาเยอะมากเลยนะคะเนี่ยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะมีปลานิลด้วยนะคะ ปลาธรรมชาตินะคะ นู่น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  มาแล้วมาแล้ว นี่ปลานิลเห็นนะ นี่ปูปูปู นี่ปู นี่ปลานิล ท่านั่งค่ะท่านั่ง
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา แฟชั่น แฟชั่น สบายสบาย สไตล์ Popklin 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 จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง มันก็ไม่เกี่ยว กับใครไหม อย่ามาแส แส เผือก เผือกนะเฮ้ย เอามันเผือกนะเฮ้ย เผือกนะเฮ้ย เอามันเผือกนะเฮ้ย เผือกนะเฮ้ย เอามันเผือกนะเฮ้ย เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ อ่ะ ว่าความอ้วน อวบ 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 ของเรา มันหนัก หัวเธอ วาซาบ แบกเอาไว้นะเว้ย ก็แบกเอาไว้นะเว้ย แบกเอาไว้นะเว้ย ก็แบกเอาไว้นะเว้ย แบกเอาไว้นะเว้ย ก็แบกแบกเอาไว้นะเว้ย ก็แบกเอาไว้นะเว้ย แบกเอาไว้นะเว้ย ก็แบกเอาไว้นะเว้ย ตรูไปยืนเตี้ยบนหัวมึงป่ะ อ่ะ อ่ะ ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน ไม่เห็นต้องสนใจ ไม่เห็นต้องใส่ใจ ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมัน